น้องมวย หมากยังนะ
หมักเดือ
หมากเรือ
โดย
เอาไปยังนะ
ไปกินเมียงไปดิ
ไปกินเมียง
โดย
เออก้อยแจ่วปลาแดกบ่
เดี๋ยวหัวสิไข่
หัวสีไข่ตำบ่นะ
โดย
อืม พอได้ไปจักน้องละ
พอได้บัด
พอแล้ว ลงมาลงไหลบ่ โหลดรถบ่ฮะเจ้าสิโหลดรถบ่ เอาดีๆได้ ก่อยบ่ได้มันโหลดอุ้มได้ มา หุ่นหุ่นอึ๊บ อ้าคักปันยังบัดนี้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพบพ่อกับสะบัวมานี่ก็อยู่เพื่อนของน้องมวยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าทางน้องเพิ่น เฮ็ดหยังเด้นี่
ขึ้นมาเอา
อ่ะสบายดีน้องละน้องมวย
สบายดี
หมากยังนะ
หมักเดือ
หมากเรือ
โดย
เอาไปยังนะ
ไปกินเมียงไปดิ
ไปกินเมียง
โดย
เออก้อยแจ่วปลาแดกบ่
เดี๋ยวหัวสิไข่
หัวสีไข่ตำบ่นะ
โดย
อืม ก้อยแจ่วปลาแดกนี่ก็แซ่บอยู่ได้นี่คุยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางพังไทยเคยเคยกินอยู่บ่นี่เนาะหมากนี่ ลกลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอากินจะคืออะไรน้องหลานี่
คู่มือ
คู่มือ
โดย
ป้าขนาดคู่มือก็ยังนั่นพุ่นหมากน้อยกำลัง ออกอีกก็มีเนาะน้องมวยเนาะ
โดย
หมากเดือ คักแล้วจ้ะ ยอดอ่อนใบอ่อนเพิ่นนี่ก็กินกับมัน ลาบปลาก็ได้ได้น้องน้องมวยเนาะ
โดย
นั่งยางเพิ่นเด้อค่ะ ชงเปื้อนได้แท้
สวัสดี
บ่มีบันไดกาย มัน ขึ้นได้ไรไอ้นี่เหรอ
ดีขึ้นมาเลย
ปีนขึ้นไปเลย
โดย
ป้าเก่งใช่ปะ <laughs> เนาะ เอาลูกใหญ่ๆเลยน้องละ
มัน
ยิ่งเอาลูกใหญ่ๆเลย มักน้อยกับป้าไปให้เพิ่นใหญ่ขึ้น แต่มัน แบบคุยบ่คุยหัวสีไข่บ่
โดย
อืมบ่ได้ตำมักเรือใช่กันติ
บ่ได้จ้ะ
เออ พุ่นไก่ใช่หมักใหญ่กะ เพิ่นยื้อบ่ถึงกะสิได้แต่หมักน้อยนี่
อ้อยยางที่จะขาด
อืม ย่อยใส่เชือเจ้ากะ เปื้อนอีกนี่ เชืองามเจ้า ถึงบ่
โอ้เปื้อนหมด
อืม พอได้ไปจักน้องละ
พอได้บ้าน
พอแล้ว ลงมาลงไหลบ่ โหลดรถบ่ฮะเจ้าสิโหลดรถบ่
เป็นลมอยู่ว่าบ้าน
เอาดีๆได้ ก่อยบ่ได้มันโหลดอุ้มได้ มา หุ่นหุ่นอึ๊บอ่าคักปันยังบัดนี้
เกือบง่าย
อ่า อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึง
สบายดี
เลยเนาะไปไปเบิ่งทั้งน้องมวยเพิ่นสิมันเห็ดกินแบบไรให้ไปตามใช่นะ
นี่เห็นนักเรียน
น้องเตี้ย
เนี่ย
อ้าวบ่ได้ตามเพื่อนเจ้าบ่ อืม
น้องเป็นต่ำ
ฮะ ให้ไปเอาใช้หัวสิใคร
เห็นน้องต้อม
เออ ไก่บ่น้องละ เพิ่นบ่ให้บ่
บ่ให้แล้ว ต้อมให้ได้ที่ใครนี่
พุ่นพุ่นพุ่น
ให้ได้ที่ใคร
ป้าขวมเลย <laughs> มียังงัวกัดก็ก็เข้า ป้าไผคือบ่เบิ่งแท้นี่น้องมวย งัวรูด อืม ดีแต่เพิ่นบอกกัน กัดจำเหงาเนาะ พุ่นหน่อไม้ งัวผูกนี่บ่ พอจังแล้วงัวผูกอยู่นี่จ้ะ งัวหลูดเนาะใกล้บัดใกล้เป็น ต้นเข่า คักเป็นหยัง เอาเลิกบ่เพิ่นคือบ่ลำเพิ่นคือปะวางไว้นะ
มันเป็นหนอง
อืมเลี้ยงปลาใช่บ่
อาก็บ่เป็นนะมัน
เจ้าบ่ได้ปลูกว่าน้องละ
มันดาปลูกอะ มันแบบมันดาปลูกบ่เป็น
อืมช่วงหน้าฝนนี่ต้องปลูกเลย หน้าแดงกะมีแต่รอกิน <laughs>
แต่เก่าไม่ใช่เพื่อนคอยมีหัวนี่เดี๋ยวนี้ดับแล้ว
เออ นั่นได้สะอัน คาได้สะล้ำคาบ่มีบ่
บ่มีแถวนี้นอกจากอยู่ในบ้าน
อืมยันว่าตามปูนกัน ในบ้านนี่มีบ่หัวสิไข่ในบ้านก็มีบ่
โดย นี่บางเพื่อนกะ
เออ เอาเจ้าคือบ่มาปลูกอยู่ใกล้ที่แก่เฮือนเจ้านอนนี่ คือเขาไปปลูกอยู่ใน
มันบ่เป็นพูนบัดแล้วก็เลยสิปลูก
อืม
เกิดว่ายามนี้มันปลูกเป็นนะ ดึงก็บ่ขาด
ใส่ได้บ่
โดย
จนพอกินผู้ได้เนาะน้องหมวยเนาะ จัดการเลยน้องหมวยเฮ็ด ไปเดี๋ยวเพิ่นให้ <laughs> อย่างเดียวนี่บ่
โดย
อืม ไปทางไหนกัน
ตอนนี้ว่าบ่เห็นปะ
มีบ่
มาต้องเอาให้ครบสูตรพุ่นล่ะ
อืม มีหน่อไม้ส้มนำบ่เวลาเขาตำใส่ไป
บ่
เออ หมาแกมีบ่
โอ้น่ากินจักรีบ ขมนั่นเนี่ย
แก่พอกระเทินเนี่ยเนาะ
อืมแบบสาวเหนียวขมโพด
อืม
โอ้
อีหยังว่าดูกแรงๆนี่นะเจ้าเอิญหมากยังนี่
หมากตะกรุบ
หมากตะกบ
โดย
อืมเอิญคือกันจ้ะเนาะ อึ๊บ อ่ะขึ้นอีกอ่ะ
คือนั้นมันก็กินได้
ดีหน่อยว่านะ ขึ้นดุแท้
อ้าวอยู่ดูเถอะ
ระวังแต่งาอัน นี่ฮักหันแหละ
ดิ
จับตก ตกใส่ขี้ดินกับบัว่าเนาะ ยันตกใส่ไม้นี่เสียบ เสียบเป็นจามเอ็นเลย เออหน้าเพิ่นกะบ่ค่อยงามเนาะ
โดย
น้องมวยเพราะว่าน้ำบ่ได้ อ่า บ่มีน้ำ
มันก็ดูดได้
เพิ่นเพิ่นใส่ปุ๋ยวะใส่พุนใส่ปุ๋ยวะ
ใจอยู่
อืม จับดีๆเลย ยันเจ้าตก ขึ้นสองต้นเลยน้องมวย
อุ๊ยโอ้คิดว่าเห็น
ถ้าว่าเอาต้องเอาให้ครบเพิ่นว่ะ ระวังเด้อ
อืม
อืม
หน่อไม้หยัง
เก่งเนาะเจ้าขึ้นกันเนาะ เคยไปหาขี้ซี่อยู่บ่
หักดี เฮ้ยอยู่แถวปีนี้น่ะบ่ได้ไป
เออแต่เก่านี่ไปกูปี
โดย
ไปมือหนึ่งนี่ได้จักโลน้องปะอันน้องมวย
ได้เทื่อละน้อยเพราะว่ามันบ่ได้มีกี่ซีปานใด
อืม พอบัดนี้เนาะ พอบ่พอกับบ่ฮู้บ่ เบิดเท่านี้ <laughs> ไปไปทางใดนะ
พี่ดวงพี่
อืม อ่ะเมื่อเบิ่งทางนั้นน้องมวยเพิ่น
เดี๋ยวไปกินนะ
ตำเนาะ
ตามไปบ่สี
มาซอยกันเฮ็ดบัดนี้ <laughs> อ่ะสบายดีเด้อแม่น้องมวย
โดยสบายดี
อ่าพริกห่าวบ่น้องมวย
โดย
อืม
ใส่พริกดิบบ่
อ๋อพริกดิบมีบ่ซะ
อืม
แนวใดสิแซ่บละเฮ็ดเนาะ
กินข้าวได้แซ่บกว่า
อืม
กิน
ถามผู้ว่าเคยผู้ชำนาญน้องมวย
น้ำ
<laughs> อืมน้ำข่าบ่มีเนาะ
บ่
กินคู่มือนะนี่เนาะ
เขาได้เขากินก็มา
เออ
ไม่ว่ามาเลย
แม่น้องมวยกินได้บ่กินบ่ได้เนาะ
บ่เขาไม่ได้กิน
ถ้ากินบ่แดกอิหยังยังคันแน่นี่เนาะ
มันบ่อยากสู้กินทำคันบ่กินแกงเฮือนหมู่
อืม
อดบ่ได้ไปกินเฮือนหมู่หันกินอยู่เขา
ยันคันยันหยังนะกินบ่แดกหันมาทางนี้น้องมวย <laughs> อ่าพงจะตาแม่เนาะ <laughs> แม่เป็นยังแม่เป็นยัง แม่ให้พริกพงชะตา
มันทำได้ไหม
กระไพเบิ่งแน่น้องละกระไพน่ะ มันแตกเอ๊ะ
นั่นเป็นกับเขา
อืม
พี่เวไปทางเอื้อผมสิเวนำมาทางแม่
อืม <laughs> เออดี
อืมผงใส่อันนี้
แล้วนี่ก็มาทาง
ใดก็ได้เนาะแหละ ตามเนาะอืม
มันแหลกแท้
โอ้
ฮะ
พริกต้องตากตากแล้วตากให้กรอบแล้วเขาอันใส่กระปุกเนาะใส่กระปุก
อืม
ใส่กระปุกเกลือนะบ่มีบ่กระปุกเอา
บ่เขาบอกมันเลย
ตากช่วงแหลนๆกรอบแล้วใส่กระปุกไว้บ่ให้ลมเข้า
เออ
จะมาตำมาหยังก็ปิดไว้บัดนี้เออบ่มีหมักพร้าวเนาะ
บ่
ผู้แหละใหญ่ท่วมหลังคาเฮือนผู้แหละนี่เนาะ
ย่านพอแล้ว
สิเป็นหมากอืมถ้าแบบจับจำนี่ยันน้องมวยอันเพิ่นเอาลูกได้นี่เพิ่นจังบ่เป็นหมาก
แปดปีแล้วได้ตั้งแต่มาจำเรือน
เออต้องปลูกอันมะพร้าวนั่นน่ะเนาะมะพร้าวน้ำหอม
เออขนมข้าวนั่นจักว่าได้กินนะ
อืมตำๆนะมีหมากนะน้องมวยโชว์สีมือมือนี่กินกับน้องเตี้ยแล้วบ่น้องมวย อืม
เตี้ยน้องติ๊กแล้วพวกหมักแมว
บ่มีฮอดหมากใหญ่เนาะ
อืมมันกินหมดแต่ว่า
<laughs> เออ
ว่าแต่ก็ตามมาไป นั่งถง
หืม
ตามพอได้เอากินทุ่งวัน เบิ่งว่านั้น
อืม เลินไผชาทางผู้ ทางป่าผู้
เดิน อันนั้นนะเขาต้องเตี้ยนะ
เออแม่นเบิดบ่น่ะ
แม่นหมดแล้ว
ถ้าชาวรุดดีๆเนาะเป็นไร่นาเนาะ
เออแถวนี้ก็แม่นหมดแล้วแถวป่า
อ่า อืมลงไปฮอดพุ่นได้บ่
แม่น
ป้า
ฮอดป่าวิกเลยละ
คือกว้างแท้นี่เนาะ ดินนั้นแม่น้องมวยอยู่นี่ก็เป็นดินเพิ่นบ่แต่กี้กะ
แม่นดินเพิ่นและเพิ่นแบ่งให้
เออ
บ่มีหม้องอยู่
บ่มีหม่องอยู่ก็เลยได้แบ่งให้ได้มาอยู่นำกัน
แม่น
อืมแต่
ขอนำเพิ่นหมื่นหนึ่ง
แต่ก่อนเนาะแต่มันคือนั่นนี่ หลายปีไปนี่ก็ถ้าว่า เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ใช้พุ่นใช้ปุ๋ยเพียงพอนี่ บ่เว้าเข้าเนาะ
แม่นล่ะ
เออ
เป็นนาตีนบ้านเลย
อืม งามเด้นี่ เบิดนี่บ่เบิดเบิ่งนี่บ่หมื่นหนึ่ง
แม่น
แบบต่างขอชื่อเนาะ
ตะขอแต่ข้าวร้อยหนึ่งสามห้าพัน สามปีสี่ปีจังใส่หมด
เออ เออ
ให้เพิ่นเทื่อละน้อยนะ
แต่ว่าอยู่ในบ้านนี่ก็มีบ่
บ่ บ่มี
เอ้าอยู่ดินไผซะอยู่ในบ้าน
อยู่ดินมันข้างเฮือนน้องปลาดินรวมนั่นนะ
เออบัดนี้ก็เลยมาอยู่พี่
เลย
อืมกว้างเติบได้เนาะ ป้า
อืม
น้องเตี้ยเนาะลูกสาวละมูลมังคอนอีดีได้นี่ <laughs> อ่าเนาะ
ค่ะเขาเพิ่นแบ่งกันกับเพิ่นก็สิได้บ่หลายกันนั่นแหละ
อืมแบ่งกับไผน่ะ
กับเอื้อน้องเพิ่นนั่นแหละ
เออแบ่งกับอัน อ้าย น้องเตี้ยบ่
บ่ของ
อ้ายแบบใดนะ
เอื้อยอ้ายของพ่อของน้องเตี้ย
เออยังบ่ได้แบ่งบ่ซะ
ยังเขาดินยังบ่ทันได้แบ่งแบบเขาหนีไปอยู่เอามีลูกเอาเมียบ่อนอื่นนะ
อืม อืม ครับอันนี้ก็คือพอน้องเตี้ยเพิ่นอยู่นี่ก็เลยอ่าเพิ่นเฮ็ดไปก่อนเนาะ
แม่น
ถ้าว่ามาครบนี่ก็คือแบ่งผู้ละเล็กละน้อย
แม่น
อ่า ต่อไปก็คืออ่า แบ่งให้น้องเตี้ยเนาะ
แม่น
อืม นี่ก็แบ่งให้อ่าญาติพี่น้อง แซ่บบ่นี่เนาะ
บ่แซ่บดอก
หมกปลาได้ที่เนาะซอยตะไคร้แบบนี้
น้ำตกนะยับลงมา
ตำกระเทียมมาอ่ะ
ให้ อืมเผ็ดบ่เว้าบัดนี้ อืม ให้ผู้อันบ่กินเห็ดซอย <laughs> กลืนน้ำลายได้เนาะ
อืม
อืม เฮ็ดเองบ่ปลาแดกอะ
บ่ได้ให้มัน
ปลาแดกซื้อ
ซื้อซื้อน้ำไผ่นะ
ซื้อน้ำพวกเขามาขายในบ้าน
อืมชื่อเป็นแบบไรเป็นถ้วยบ่
เป็นเออแม่นละ
ถ้วยหนึ่งเท่าไรนะ
สิบพัน
เออแต่เฮาหังบ่ได้เฮ็ดบ่
มันบ่มี
อืมบ่มีปูบ่มีปลา
แม่ ยามปลาคอนพอแล้วได้เด็กน้อยหั่นแหล้ว
อืม มันบ่ได้เฮ็ดตอนเฮ็ดดีบ่ซะแบบเฮ็ด
มันบ่มีห้องบ่มีหยังมีแต่ไหนานะ
เฮ็ดเบิ่งไก่นองอันนี้
อืมพอแต่กินนั่นแหละนะหั่น
อืมบ่พอสิได้เฮ็ดเนาะ
มันบ่อยากได้ฮอดปลา
อ่ากินมา นอนกระไตอยู่ เห็นนอนไต
ปลาแดกตวง
อืม หางบ่ได้ซื้อแบบปลาแดกขวดมากินบ่
บ่
มีแต่ถ้าสิตำบักหุ่งอีหยังก็มีแต่เอาปลาแดกนี่รสเนาะ
แม่นล่ะ บ่ได้เคยซื้อนะ อันนี้ซื้อสิบพันก็ได้หลายมื้อกินมัน
อืม
บ่ได้สู่กินพอพี่ลึก
อืม มีแต่น้องหมวยเพิ่นกินเนาะ
อืม
พ่อก็บ่ได้ซื้อกินอยู่นี่มีผู้เอ้ยติ๊กตามแล้วก็ไปกินนำเพิ่นคนอื่นน่ะ
อืม
ฮอดยามเช้าลางเทื่อเขามาเอาไปกิน ก็ได้ ตำลายจักว่าสิบ่แซ่บ
แซ่บอยู่ดอกหลายคนกิน
ใส่กระตุก
อ่ะตามมา ใส่แล้วก็แป้งนัว
เฮ็ดหยังกินเช้านี่จ้ะ
มาเอาปลาตัวหนึ่งปลาดุก
เออชื่อเอาบ่
เออ
ชื่อเป็นโลบ่อยู่ทางพี่
แม่ละซื้อเป็นโล โลหนึ่งห้าสิบพัน
อืม
ได้ห้าโตหกโตนะฮะตัวใหญ่นะสักหน่อย สามสากกับเรือเนี่ยนะ
ตัวใหญ่เนาะ
ใส่รสแป้งนัวใส่อีกรสมันนัวได้ใส่นอง
อุ้ยน้อยมาหลายเดียว
ใส่ลายแซ่บลายบ่
อ้าว ใส่รสนะคะแซ่บหลาย
ถุงหนึงเท่าไรอยู่ทางพี่
อันน่ะ
สิบเจ็ดแล้วบ้าง
สิบแปด
สิบแปด อือหือเบิดพอดีบ่มันยังน้อยหนึง
อ่า
จงไว้บัดซีมบ่ถ้าบ่แซ่บใส่เบิดบ่ <laughs> สีมือ น้องหมวย โอ้เต็มครกเต็มครกหน่อย อืมจะให้น้องหมวยชีมึง ให้แซ่บบ่ โซ่สีมือ
แซ่บยางเลยตื่นเตือนนิดนึง
แซ่บ อืม มาเด้อ เอฟ ซี ตำหัวสีไข่กับหมักเรือ
เด็กเกลือตักเกลือลง
มักกะเสกกระถินเฮาอยู่รุมบ่
โดย
อืมเอาเกลือใส่ไว้ทั้งข้าง แต่เกลือมีภูเพชรเนาะ แต่เกลือน้องมวยเพิ่นให้ อยู่ยั่ว
ไปหมักเค็มลายกินลาย
อืมอ่ะจังได้กะ สิให้น้องมวยเพิ่นโจมไปอ่า สู่กระเจ้ากินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า พูดเฮ้
เรียบร้อยนะ
ย
แซ่บ
ความแซ่บ ให้มากระถินเอาเด้
ข้าวเอาไปบ่ข้าวเลยหมด
หมดเอาก็ได้เด้อเขา ให้ลองซีมึงอยู่หมากระถินเฮา
ข้าวจัดก่อน
จัดจัด แนวไรสีงามบ่ สีมึงดูเข้ากันบ่
พอดีแม่นฝากแล้ว
<laughs> มักกินอยู่บ่ล่ะ ให้น้องมองชิม จางเค็มบ่ฮู้อืม ช้ำแซ่บแหละนิโก้ อืม ของแซ่บไป ไปให้อาณาชูทั้งกระเจ้ากินผู้เนาะ
เขาซีม
ฮะ โดย อ่ะจังใดกะคลิปนี้สาวบัวกะสิเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้สาวบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ที่เข้ามาชมและติดตาม ช่องสาวบัวคำเนาะ อ่าสาวบัวกะสิเอาไว้สำนี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี